สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายถิไทยจันทร์สุทธิวัฒน์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Kittikhun Sutthivas
วันนี้เราจะทำสไลม์กินแม่เหล็ก
นี่ทำอะไร ว้าวสไลม์กินแม่เหล็กอุปกรณ์มีไม่ใช่อย่างนี้
สไลม์
สไลม์
ผงเหล็กแล้วก็ข้างในมี แม่เหล็กอยู่เต็มเลย
เรามีผงเหล็กเพราะว่าเรามีชุดเล่นแม่เหล็กซึ่งชุดเล่นแม่เหล็กเนี่ยมันจะไว้เรียนเรื่องเส้นแรงแม่เหล็กนี่
ใช่เนี่ยทุกคนมามันตามไปไหม
ทุกคน มันมีเส้นแรงแม่เหล็กเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเส้นๆอย่างเงี้ย
แล้วมันติดกันได้ทุกคน
เหมือนเรามีชุดของเล่นแม่เหล็กมาแต่ตอนเนี้ย ดูสภาพแม่เหล็กของเรา สภาพแม่เหล็กของเรามันแบบแตกหมดแล้วอะแล้วก็เลยเราจะใช้ผงเหล็กอันเนี้ย
แล้วก็มีแม่เหล็กแล้วก็มีแม่เหล็กสองแบบอันนี้แน่นมาก
อันนี้เป็นแม่เหล็กแรงสูงอันนี้เป็นแม่เหล็กธรรมดา
เริ่มจากแรกก็ใส่นี้เข้าไป
ไม่ต้องใส่เยอะลูกเพราะเรามีผงเหล็กน้อยอุ้ยแต่มันแบบสไลม์เราเก่าแล้วอะมันแข็งมันจะกินไม่ต้องสมมติต้องเอาสไลม์นิ่มๆมาลูก
ไม่คิดเอานะ
เนี่ยอันนี้สไลม์มันแบบมันพังแล้วเราเล่นมานานแล้วแต่เมื่อแยกเอาสไลม์เหลวๆออกมาเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้ ขั้นตอนแรกเราเลือกสไลม์มันแล้วใช่ไหม
ใช่
ขั้นตอนที่สองใส่ผงเหล็กเข้าไป ให้ทุกคนดู
แล้วก็กินกันแล้ว
ให้ทุกคนดูให้ทุกคนดู ผงเหล็ก
เราก็กินกัน
คนผงเหล็กให้มันเข้ากัน <laughs> กลิ่นไม่ดีเหรอเป็นแบบ กลิ่นกาวๆนะเฮ้ยคลุกดีๆสิทุกคนดูมันเหมือนมันแบบมันเป็นผงๆอะ นี่ดูมือดูมือซัมเมอร์
ขอแม่เหล็ก ไม่มันถึงกิน
คลุกให้มันเข้ากันนะ โอเค
เหมือนขนมแม่เลย ขนมแม่คุกกี้มิก
มาวางที่พื้นเลย โอเค เราก็ลองคลุกผงเหล็กดูแล้วนะเดี๋ยวดูนะว่า
เปล่าประโยชน์
<laughs> ปาประโยชน์ลองเล่นดูลองเล่นดู ต่อไปเราใช้แม่เหล็กแรงสูง
กลัวเลยเมื่อกลัว
ใกล้ๆอย่าไปไปใกล้ๆเอาดูนะ มีซัมเมอร์ดูทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูผมว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว
มันกินอ่ะมันกินอ่ะ
นี่มันเหมือนมันกินจริงๆดูดิปล่อยไหมนี่ผมปล่อยไว้เฉยๆเลยเนี่ย
แม่เหล็กแบบพวกนี้อ่ะใช้ไม่ได้มีแค่เหล็กแม่เหล็กแบบนี้
ไหน
ใช้ได้
ก้อนนั้นมาดิเอาก้อนแดงมาดินี่ก้อนนี้นะผมมีสองก้อนก้อนแรงกับก้อนเบาอันเนี้ยแรงมาก
อันนี้ล่ะ
เป็นแบบอันนี้ก็เป็นแม่เหล็กแรงสูงแบบเกรดต่ำกว่าไอ้ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยก้อนแรง ใช่นะไหน
แล้วพี่ลองแบบนี้ก่อน
ดูนี้มันจะยกสลามขึ้นได้ไหม ต้องช้าๆเอา
นี่ไงยกได้
โอ้ไม่ใช่ให้มันแบบตามอ่ะให้มันเฮ้ย มันจมหายไปเลยทุกคนดู มันจมหายไปเลย
จะแบบไป
โอ้โห
โอ้โห
สรุปแม่เหล็กธรรมดาใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูงแล้วก็ต้องเป็นถ้าเป็นแม่เหล็กแรงสูงเกรดที่ดีหน่อยที่แรงดูดสูงมากๆอ่ะก็จะสนุกใช่ไหม ก็คือต้องใช้สลามผงเหล็กแล้วก็แม่เหล็กแรงสูงมากๆโอเคทุกคน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> ลืมไปทุกคน ถ้าเล่นสไลม์แล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยถ้าเล่นผงเหล็กใช่ไหมเนี่ยผงเหล็กที่ติดกับอะไรนะแม่เหล็กแรงสูงอ่ะมันจะเอาออกยากนิดนึงนะแต่ต้องพยายามนิดนึงใช่ไหมทุกคน โอเคเพราะว่ามันดูดแรงมากเลย
ดูดแรงที่สุดในจักรวาล